เอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ปูจะมาบอกวิธีการทำไข่ดาวเค็มแบบง่ายๆนะคะในสไตล์PUPUNนะคะ แล้วเป็นไข่ดาวเค็มจากไข่ไก่ที่เปลือกบางๆนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ พี่ปูล้างไข่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเจอเมนูต่อไปของพี่ปูแบบง่ายๆเลยนะคะลูกพี่ปูอยากกินไข่ดาวเค็มค่ะพี่ปูก็ต้องทำให้ลูกสิคะพี่ปูเป็นคนรักลูกนี่คะเพราะฉะนั้นพี่ปูมีไข่ไก่ติดบ้านอยู่นะคะพี่ปูก็เอาไข่ไก่มาเนี่ยนะคะ เทน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ซื้อน้ำส้มสายชูแบบถูกๆมานะคะเพราะว่าเราจะใช้แค่แช่ไข่นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้สักยี่สิบนาทีนะคะในส่วนไหนที่ยังไข่ยังไม่จมไปเดี๋ยวเราก็มาสลับนะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะไม่ต้องยุ่งยากอะไรรอแค่เวลาให้ครบยี่สิบนาทีนะคะ เอาละค่ะในระหว่างที่เรารอไข่ของเราให้ครบยี่สิบนาทีนะนะคะ เราก็มาหาเกลือนะคะพี่ปูใช้เกลือถุงละบาทนะคะประหยัดดีนะคะลองก้นไว้ก่อนเลยนะคะคือทำนู่นทำนี่รอนี่แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่ออีกหนึ่งเตรียมนะคะ พี่ปูก็จะเทเกลือนะคะที่จะคลุกไข่นะคะไว้แบบนี้เลยนะคะใช้เกลือนะคะ ชมเห็นไหมคะว่าจะมีฟองอากาศนะคะเพราะฉะนั้นจะมีส่วนของไข่เนี่ยนะคะที่ยังไม่จมในน้ำส้มสายชูนะคะเราก็กลับแถบลงไปค่ะ สลับกันไปนะคะ ให้ครบทุกด้านนะคะ หลังจากเราแช่น้ำส้มสายชูนะคะท่านผู้ชมเราก็จะมาเอาเปลือกเนี่ยนะคะ ออกนะคะ แล้วพี่ปูก็จะเอาไข่เนี่ยนะคะคลุกกับเกลือนี่เลยนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องล้างน้ำส้มสายชูออกนะคะ พอคลุกเกลือเสร็จเราก็จะมาวางไว้ในกล่องที่เราลองเกลือไว้แล้วนี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันหลังจากนี้นะคะแปดวันไปแล้วนะคะ น้ำส้มสายชูที่เราใช้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะกรองเลยนะคะ พี่ปูจะไว้ใช้แช่ไข่ในรอบหน้าค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะไข่เค็มไข่ไก่ของพี่ปูนะคะเดี๋ยวมาดูข้างในสิคะว่าเป็นอย่างไรวันนี้ครบแปดวันแล้วนะคะแล้วพี่ปูก็จะทอดไข่ดาวให้ลูกแล้วนะคะ อันแน่เป็นไงคะเป็นไงคะไข่ดาวของพี่ปูนะคะนี่นะคะแข็งแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะลองทอดให้ลูกดูนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะเทฟลอนเลยนะคะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะถ้าเพื่อสุขภาพนะคะ มีหลายคนแปลกใจกับการใช้ตะหลิวแบบนี้กับกระทะเทฟลอนของพี่ปูนะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะแบบนี้ไม่ชอบค่ะ พอแล้วนะคะพี่ปูก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะควันฉุยเลยนะคะ แล้วพี่ปูก็จะใส่ไปนะคะ ในระหว่างที่พี่ปูใส่เนี่ยบอกก่อนนะคะว่ากระทะพี่ปูปิดแก๊สไปแล้วนะคะ พี่ปูก็เปิดไฟแรงนะคะพอใส่ไข่ไปปุ๊บพี่ปูก็ปิดแก๊สนะคะแล้วพี่ปูก็ใช้ฝาครอบค่ะ อันนี้เป็นการทอดไข่ดาวบ้านพี่ปูนะบ้านใครบ้านมันนะไม่เหมือนกันก็ห้ามว่ากันนะคะชอบแบบกรอบก็ใส่น้ำมันเยอะๆแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ชอบแบบพี่ปูก็ทำแบบพี่ปูแค่นั้นเอง เป็นไงคะท่านผู้ชมไข่ดาวเค็มนะคะจากไข่ไก่ของพี่ปูก็ไม่แพ้ไข่เป็ดนะคะสีประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใช้ไข่เป็ดทำก็จะสวยกว่านะคะ เราชอบทานไข่ไก่แล้วก็ทำไข่ไก่มันจะไปยากอะไรล่ะคะ นี่คือส่วนที่เหลือนะคะหลังจากครบสิบวันแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะไปต้มนะคะจะได้ดูว่าหลังจากเราต้มออกมาแล้วหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะคะส่วนไข่ที่พี่ปูทำทั้งหมดพี่ปูล้างน้ำนะคะพอครบวันที่จะเป็นไข่ดาวได้เนี่ยพี่ปูก็ล้างน้ำใส่ตู้เย็นไว้เพราะลูกพี่ปูชอบทานแบบนั้นมากกว่าไข่เค็มแบบต้มนะคะเกลือเราก็ยังเก็บไว้ใช้ได้นะคะ พี่ปูก็ล้างเกลือออกแล้วนะคะ จุดแก๊สเลยนะคะแล้วพี่ปูจะใส่ไข่ไปนะคะตอนที่น้ำยังไม่เดือดเนี่ยนะคะ นี่นะคะหลังจากเขาเดือดแล้วพี่ปูก็จะเบาแก๊สลงมาเลยนะคะพี่ปูจะไม่ให้เดือดรุนแรงนะคะไม่ฉะนั้นไข่เราจะแตกนะคะ พี่ปูจะต้มสัก หกนาทีนะคะสำหรับพี่ปูนะคะ นี่นะคะพี่ปูต้มด้วยไฟอ่อนอย่างที่เห็นแล้วไข่พี่ปูก็ไม่แตกนะคะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูผ่าไปหนึ่งลูกแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะผ่าให้ดูอีกลูกเห็นไหมคะว่าพี่ปูต้มไฟอ่อนแล้วไข่ของพี่ปูไม่แตกนะคะทีนี้ถ้าใครชอบเป็นยางมะตูมก็ต้มให้ระยะเวลาน้อยกว่าพี่ปูสักนิดนะคะ เป็นไงคะเป็นไงคะถึงจะเป็นไข่ไก่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ